สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาเปิดโหลหน่อไม้ดองนะคะที่ทำเอาไว้เมนูหน่อไม้อีกแล้วกินหน่อไม้จนน่าจะเป็นหน่อไม้อยู่แล้วนะอันเนี้ยที่ดองน้ำซาวข้าวไว้นะคะเห็นสีไหม สีสวยเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่น้ำนะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะอธิบายว่าทำไมถึงไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่น้ำส่วนนี่นะคะคือโหลที่ดองเกลือเอาไว้นะคะ โหลเนี้ยจะยังไม่เปิดนะเพราะว่าเก็บได้นานเลยนะคะจะเปิดที่ดองน้ำซาวข้าวไว้ก่อน สังเกตสีนะคะถึงแม้กุ๊กไก่ไม่ได้เอาไปแช่น้ำข้ามคืน สูตรของแม่นะคะที่ทำที่บ้านหน่อไม้ไผ่สีสุกนะคะที่เอามาทำหน่อไม้ดองเนาะแถวบ้านกุ๊กไก่ก็จะไปแช่น้ำสองคืนนะคะซึ่งแช่น้ำเพราะอะไรไม่ได้ทำให้หน่อไม้ขาวนะแช่น้ำเพราะว่าให้มันคลายความขมนะคะแต่หน่อไม้ที่นี่มันไม่ขมนะคะ เปิดไปแล้วนะตอนแรกกลัวมันระเบิดไงกลัวมันแบบเฮ้ยมันจะพองมันจะระเบิดหรือเปล่ามันไม่เป็นนะเปิดออกมาชิมโอเคเลยนะคะเคล็ดลับนะคะคือการเอาไปตากแดดนั่นเองเพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวนะอากาศไม่เหมือนเมืองไทยนะคะเมืองไทยเนี่ยความร้อนเนี่ยมันทำให้เกิดการหมักดองที่มีรสเปรี้ยวเร็วนะคะแต่เราอยู่เมืองหนาวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อก่อนที่ทำนะเอาวางไว้ในบ้านเนาะมันก็จะออกมาไม่อร่อยกลิ่นก็ไม่กลิ่นเหม็นๆน่ะ แต่ครั้งนี้นะคะเอาไปตากแดดนะมันได้ความร้อนมันก็เลยเป็นหน่อไม้ดองขึ้นมานะคะเคล็ดลับ ไปไปจัดการกันนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะก็บีบเอาน้ำออกนะคะ ที่บ้านนะ เวลาทำหน่อไม้ดองนะคะก่อนจะมาทำกับข้าวก็จะมาล้างน้ำไม่รู้ที่อื่นเหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันแหละเนาะ เอาออกมาข้างนอกนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนี่สีสวยมากเลยอันนี้เป็นกกของมันนะคะสีมันเลยขาวเห็นไหม แต่ตรงเนี้ย มันเป็นต้นที่ชะลูดแล้วมันเคยเป็นสีเขียวเนาะแต่มันยังอ่อนอยู่กุ๊กไก่ก็เอามาดองนะคะส่วนตรงเนี้ยเนี่ยเป็นยอดของมันมันก็จะออกสีเหลืองๆและก็มีหน่อไม้สดด้วยนะคะรอบนี้กุ๊กไก่เหลือหน่อไม้สดเอาไว้จะผัดกระเพรานะคะ ผัดกระเพราเนี่ยให้ตัวเองเดี๋ยวหน่อไม้ดองเนี่ยจะผัดให้พี่มิกนะคะเพราะว่าพี่มิกเขาไม่กินกึ๋นไก่แต่กุ๊กไก่ชอบมากเลยนะ นี่คือผิวมะกรูดนะคะกุ๊กไก่มีในช่องแช่แข็ง กระเทียม แล้วก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วย เดี๋ยวจะไปผสมกับพริกแกงซื้อนะคะ อุ้ยพริกแกงที่ตำเองไว้อะมันหมดแล้ว พริกแกงซื้อมันไม่หอมเนาะ ส่วนผสมของเราใกล้จะครบหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ที่ตำไว้กุ๊กไก่จะไม่เอาพริกแกงลงไปตำรวมกันนะ เพราะยังไงเดี๋ยวไปคนในกระทะมันก็เข้ากันอยู่แล้วเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่ามันละเอียดแล้วนะคะ ตับเดี๋ยวจะมาหมักตับด้วยนะคะ ตับนี่เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะ กึ๋นไก่ หมู ที่จะผัดกับหน่อไม้ หน่อไม้นะกุ๊กไก่ใส่ถุงเอาไว้ครึ่งนึงนะคะ จะแช่ช่องฟรีซ เพราะว่าพี่มิกกินคนเดียว อันนี้หน่อไม้สดที่หั่นไว้จะผัดกะเพรา และนี่ก็คือ หน่อไม้สดเหมือนกัน กุ๊กไก่จะแกงจืดด้วยนะคะ น้ำซุปอันเนี้ย มันเป็นน้ำซุปข้าวมันไก่ ที่ทำให้น้ำหวานเมื่อวานนี้มันเหลือนะคะ กุ๊กไก่ใส่กระดูกหมูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำ ต้มจืดหน่อไม้ด้วย ไปตัดมะกรูดกัน มะกรูดของเรา งดงามดีจังเลย ติดลูกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จุกหนึ่ง ตรงนี้อีกด้วย แต่คาดว่ามันก็น่าจะร่วงเยอะล่ะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะพามาดูต้นเล็กๆนะคะ ที่เพาะเมล็ดเอาไว้ ดีใจสุดๆเลย นี่มะกรูดทั้งนั้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้น ตรงนี้อีก สองต้น ตรงนู้นอีก หนึ่งต้น มะละกอนะคะ นี่มะละกอ นู่นก็มะละกอ เดี๋ยวผักนะจะต้องทยอยเอาไปปลูกที่สวนแล้วนะคะ มะละกอเนี่ยเป็นอะไรที่เพาะขึ้นง่ายสุดๆนะ แต่เลี้ยงให้รอดหน้าหนาวเนี่ยยากพอสมควร เดี๋ยวปีนี้กุ๊กไก่จะลองวิธีที่พี่คนไทยที่นี่ทำนะคะ อยู่ที่เมืองนี้เอง ของเขานี่ออกลูกดกเลย เดี๋ยวจะลองดู เท่านี้นะคะ พอแล้ว ใส่ผัดพริกแกงให้พี่มิกคนเดียว
ให้มามาจุ๊บป่ะ จุ๊บป่ะ <laughs> ได้ยินเสียงพี่หวานโทรมานี่แม่คุยกับใครรีบวิ่งมาดูเลยอะ
นี่คือมื้อกลางวันของลูกนะคะ น้ำหวานไม่กินหน่อไม้นะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวหรือเกลียดหน่อไม้ แต่คือไม่ชอบ <laughs> นางก็เลยสั่งซูชิเจ้าเก่ามากินเจ้าประจำ
จีโน่ครับ
หาว บันนี่ พร้อมหน้าพร้อมตา เพราะว่า หิวกันแล้วใช่ไหมลูก จีโน่กับบอนนี่นี่ เห็นอาหารเหลวไม่ได้เลยนะ รีบวิ่งมาเลย รู้เวลานะคะ นั่นมีอยู่ในชามเก่าเมื่อเช้านั่นน่ะ เชอรี่ไม่เป็นนะ เชอรี่เนี่ยเป็นแมวที่แบบไม่วุ่นวายเรื่องกินอะ กินเก่งนะเชอรี่ แต่ว่าไม่ตะกละ ดูจีโน่สิ ไอเทศบาล ผัดกะเพราของกุ๊กไก่นะคะ จะใส่เบซิลอิตาเลียนนะคะ เพราะว่ากะเพราไทยของเราไม่มี ต้องดัดแปลงนะ เบซิลอิตาเลียนนี่แทนได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพาแมงลักนะ กุ๊กไก่ลวกเอาไว้นะคะ เป็นใบสวยเลยแหละ แต่ขอหักมันหน่อย มันจะได้ละลายเร็วๆ เพราะว่าเราต้องใส่ทั้งๆที่มันเป็นน้ำแข็งนะคะ อย่าไปละลายก่อนแล้วถึงเอามาใส่นะ กระเทียม เฮ้ย เอาพริกก่อน เฮ้ย กระเทียมก่อนนี่แหละ พริกหักได้ ไม่ต้องไปตำ นี่ เออ เอาออกมาสักพักแล้ว ว่าบางทีอะไปตำในครกเนาะ ตอนมันหินแข็ง คั่วมันจะได้หลุดง่ายๆ ของโปรดของลูก เคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลย อร่อยไหมลูก คนแถวบ้านเรานี่ขยันตัดหญ้ากันจริงๆเลยนะ เกือบทุกวันน่ะ เดี๋ยวบ้านนั้นบ้านนี้ตัดน่าจะนัดตัดพร้อมกันนะ วันตัดหญ้าแห่งหมู่บ้าน
อืม เมื่อวานเขาก็กัดไม่ใช่เหรอ
บ้านอื่นไง น่ากินมากเลยนะซูชิลูก
อืมร้านนี้ทำอร่อยด้วย
ร้านโปรดเลยใช่ไหม
ใช่
นี่มันเป็นกุ้งทอดใช่ไหม กุ้งทอด
ใช่แล้วก็มีแซลมอน
หมี่ทอด แซลมอนด้วยเหรอ ตรงไหน อ๋อ แซลมอนสด เห็นแล้ว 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 หืม ปิดกล้องแม่ซะ
อืม
<laughs> ยิ้มดิ เฮ้ย ข้าวติดฟัน
ปากมันปิดอยู่จะเห็นได้ไง
อ้าวเหรอ นี่เปิดแล้ว ข้าวติดฟัน แต่แม่ไม่มีข้าวกิน ข้าวดี
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
ลืมหุงข้าว เป็นเรื่องปกติเนาะ ทำกับข้าวเสร็จแล้ว เฮ้ย ถ่ายคลิปต่อเลย อ้าว ไม่มีข้าว ข้าวสุกแล้วในที่สุด ฮ่าฮ่า เราก็ได้กินข้าว ไก่กินแค่มื้อกลางวันนะคะ มื้อเย็นไม่กินนะ หวาน หวานมาดูสิ ผัดกะเพราหน่อไม้กับกึ๋นไก่ของแม่น่ากินมากเลยอ่ะ อืม อร่อยแบบไม่ยอตัวเอง ฮ่าฮ่า หน่อไม้สดนี่นะ เวลาทำอาหารนะคะ ต้องผ่านความร้อนเกิน สิบห้า นาทีขึ้นไปนะ กุ๊กไก่ผัดนานเลยนะ กึ๋นก็ ไม่เหนียวมากกำลังดีเลยชอบอะเคี้ยวแล้วแบบ อืม
ไม่เป็นคนมาวางไว้เหรอ
หืม
วางไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยแม่ขอโทษ วางโทรศัพท์ลูกบนซีอิ๊วขอโทษครับ น้ำหวานอิ่มแล้ว นี่นะคะ ตัก เอ่อ ผัดหน่อไม้ดองของพี่มิกมาชิมด้วย ครั้งนี้นะขอบอกนะโหหน่อไม้ดองหอม หืม เสียดายอ่ะ ไม่ได้ไปเก็บอีก ไปครั้งสุดท้ายแล้วนะ ชวนพี่มิกไป พี่มิกไม่ไป เดี๋ยวชวนอีกรอบ พี่มิกบอกว่า ปล่อยไปให้มันโตมั่งเถอะ เพราะว่าหน่อไม้พวกนี้มันก็มีแห้งตายทุกปีเนาะ หน่อไม้ดองครั้งนี้ เป็นผลสำเร็จ ทุกครั้งที่ทำมานะ ไม่อร่อยเลยจริงๆนะหน่อไม้ดองที่นี่ กุ๊กไก่คิดว่าเป็นเพราะอากาศนะ แล้วก็พันธุ์หน่อไม้ด้วย หน่อไม้เนี้ยมันไม่หอมเหมือนหน่อไม้บ้านเรานะคะ กลิ่นมันไม่แรงอะ่ะ หน่อไม้เมืองหนาวเนาะ แล้วก็อากาศที่นี่นะคะ มันไม่เหมือนบ้านเรา ในการหมักดองของให้เปรี้ยวมันต้องใช้อากาศร้อนเนาะเป็นการช่วยหมัก ครั้งนี้กุ๊กไก่เอาไปตากแดดด้วยอ่ะ ได้ผลดีมาก เดี๋ยวปีหน้าจะทำอีกนะคะ อ้าม อ้าม อร่อยไหม
อร่อย
โกหก
ไม่เพราะหนูไม่ชอบหน่อไม้เฉยๆแต่แม่ทำอาหารอร่อยแทบทุกอย่างเลย
อร่อย จริงเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
โอ้ไม่งั้นหนูจะอยู่ดีกินดีขนาดนี้หรอ
แต่หนูไม่อ้วนเลยนะลูก
ก็เมตาบอลิซึมหนูมันมันไอ้นี่ไง
ยังสาวอยู่ จะบอกให้ น้ำหวานไม่ได้เกลียดไม่ได้กลัวหน่อไม้นะคะแต่ไม่ชอบกินเพราะว่าเบื่อ
หลอน เบื่อ
เบื่อ
หลอนหน่อไม้แหละ
หลอน แม่ทำให้กินบ่อยนะ เมื่อก่อนนี้น้ำหวานก็ชอบนะ ตอนเด็กๆอ่ะผัดเผ็ดหน่อไม้ แล้วพี่มิกเนี่ยโหขอกินบ่อยมากจนลูกแบบหน่อไม้แล้วเหรอ อร่อยมากเผ็ดสะใจเลยหน่อไม้ชนิดนี้นะคะ สดๆเอามาผัดนี่หวานอร่อยเลยนะไม่มีความขมเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันมื้อเย็นนะคะ
มาโอเค
E dopo me lo preparo io con calma.
เปิดไฟเปิดไฟ มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็น เดี๋ยวเปิดแก๊ส เดี๋ยวจะทำเบอร์เกอร์ให้พี่มิกก่อนนะ นี่เป็นชีสนะคะ ชีสอิตาเลียน หั่น บางๆ เราซื้อมานะเป็นแพ็คๆ เอาไว้ทำเบอร์เกอร์ เพิ่งทำกินไปเมื่อวานนะคะ กุ๊กไก่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แล้วกุ๊กไก่ก็ยังไม่ได้กินด้วยนะ กะว่าจะกินเช้านี้แต่ไม่มีเวลามื้อเย็นก็ไม่กินนะ
โอ้โห
<laughs> เละเลย นี่นะคะ มื้อเย็นของพี่มิก ตับเสร็จแล้วนะ หน่อไม้ เดี๋ยวฟังความคิดเห็นพี่มิกนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน น่ากินนะ
Eh, อร่อยมากชอบมาก tu lo sai,
ยังไม่ได้กินเลย
tu lo sai. È buono.
ชอบไหม
Sai.
Allora si ritorna a prendere.
Ma io no.
<laughs> อยากไปอ่ะ อยากไปเก็บอีกอ่ะ สัญญากับพี่มิกแล้วไงว่า เก็บหน่อไม้มาครั้งนี้เป็นครั้ง สุดท้าย
Io ho preso un vagone.
ก็ไม่ได้ทำอันนี้ไง Non ho fatto salamoia Si ritorna allora. โอเค grazie amore
Eh, mm, va bene, no.
เห็นไหมพี่มิกชอบโถถ้าไม่ชอบนะ นางก็จะไม่ไป เพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยพี่มิกกินคนเดียวนะคะกุ๊กไก่นานๆถึงจะกินสักทีอะ อยากกินแกงกะทิแบบที่แม่แกงอะใส่กะทิน้อยๆ แม่กุ๊กไก่แกงนี่แบบมันเลยนะ ใส่กะทิเยอะๆ แกงภาคกลางเนี่ยกะทิต้องเยอะต้องมันเนาะ แต่พี่มิกอะชอบแบบเนี้ย พี่มิกเนี่ยตอนแรกนะกุ๊กไก่ถามว่าไปไหม มันออกมาอร่อยมากเลยนะเธอ พี่มิกบอกเออไม่รู้สิไม่รู้ ไม่ค่อยอยากไปไง แต่พอกุ๊กไก่บอกเดี๋ยวเธอชิมก่อนละกันค่อยตัดสินใจ เห็นหน้านี่รู้เลยว่าชอบ
Perfetto, almeno anche ora un po' c'ha l'esame, almeno è vaccinata anche lei, tutto bene.
อืม ตกใจหมดเลย พูดถึงเรื่องฉีดวัคซีน
Almeno siamo tutti.
เราจะได้ฉีดวัคซีนในไม่กี่วันนี้แล้ว กูไก่ได้ฉีดวันที่อะไรวะดูเมื่อกี้วันที่สิบหก สิบหกหรือสิบเจ็ด บริษัทพี่มิกนะคะ
No, te diciassette, io diciotto.
เออสิบเจ็ด พี่มิกสิบแปด ตอนแรกเราจองคิวของของรัฐบาลไว้เนาะของแคว้นรัฐบาลเขาก็จะลงมาตามแคว้นนะคะแต่ละรัฐแต่ละแคว้น เราจองเอาไว้แล้วได้คิวพี่มิกได้ ปลายเดือนนี้กุ๊กไก่ได้ปลายเดือน หน้า
Oh, buona questo brodino, eh.
อร่อย แต่ว่าพอดีบริษัทอันนี้มาก่อนแล้วตอนนี้ที่อิตาลีเปิดฉีดทั่วไปแล้วนะคะไม่ว่าวัยไหน ก็ไปฉีดได้ไม่ต้องจองนะ ตอนแรกนี่ต้องจองนะคะตอนแรกเขาฉีดไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะคนอาชีพหมอพยาบาลอันดับแรกแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ต้องติดต่อประชาชน แล้วก็ผู้สูงอายุเนาะเก้าสิบปีขึ้นไปแปดสิบปีขึ้นไปเจ็ดสิบปีขึ้นไปไล่ลงมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือเขาจะ ตอนให้ประชาชนฉีดให้เร็วที่สุดแล้วก็ฉีดให้หมดเนาะเพราะว่า กลัวมากนะถ้าเกิด หน้าหนาวมันกลับมาอีกรอบเนาะกลัวโควิดจะระบาดอีกรอบนึง ที่รักสวัสดีทุกคนก็ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ